นั่นนะครับ มันยาวได้ด้วย ผมจะลงคลิปนะครับ นี่พ่อหน้าบึ้งเป็นไรไม่รู้ นี่มันปรับกระดาษ นี่ มันปรับกระดาษได้ด้วย นี่ มันก็ปรับขนาดได้อีก นี่ สั่นเกิน หาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
นะครับยูทูบเบอร์ให้เห็นเต็มตัวดิครับ ให้เห็นเต็มตัวพวกเขาดิ ถ่ายให้เห็นเต็มตัวหนู
ดูดูพี่
นี่นะครับยูทูบเบอร์
แป๊บนึงครับ เอ้ย บ้า พ่อพ่อ
ยูทูบเบอร์เก่งหลุดตูดครับ เฮ้ยหล่อเด้อเฮ้ย
แป๊บนึง ขอน้ำจุก อย่าพ่อ อย่านะ
โอ้แล้วใครจะมามัวดูตัวเองไปล้างมือก่อนเขากลับมา ยูทูบเบอร์ดีเนาะ ถ้ามี คนดู อะไรไปไหนนะ
มาเลยนะครับ ดีแล้วที่มาทัน
คนดูหนีไปแล้วครับ
คุณดูหนี
เวียนหัวจะอ้วกแล้วคุณดู
นี่ไง นี่ <laughs> นี่ทำไมผมเหยียบมันนี้ได้อะ แล้วผมเหยียบตัวตรงได้ด้วย แล้ว ผมก็เหยียบ
อะไรของมันวะ
ไปไม่ได้ด้วย ส่งหน้าพ่อเลยนะครับดู <laughs> เออส่งหน้าแม่ นี่เห็นหน้าแม่ แม่